สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนนะฮะนี่ก็ยังอยู่ที่บ้านยายอยู่นะฮะแต่ว่า 4 โมงกว่าจะ 5 โมงเย็นแล้วนี่เดี๋ยวก็กำลังจะกลับแล้วนะฮะไปกลับๆนะฮะแล้วเดี๋ยวคงจะไม่กลับมาแล้วละมั้งพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดร้านแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ แบบหลังบ้านที่ทำเป็นบ้านอยู่ตรงเนี้ยนะฮะแต่ว่า นี่เดี๋ยวผมมาเข้าห้องน้ำไง เพราะว่าห้องน้ำตรงนี้มันใกล้กว่าห้องน้ำข้างในบ้านนะฮะก็เลยเดินมานิดนึงแล้วเดี๋ยว ก็จะนั่งรถกลับแล้วนะฮะผมเตรียมของเรียบร้อยคอมอยู่ในนี้ โต๊ะ กระเป๋าธรรมดาผมก็อยู่นี่นะฮะคอมเก็บมาจากตรงนู้นเรียบร้อยเมื่อกี้นั่งเมื่อคืนกับวันนี้ก็นั่งเล่นคอมอยู่นั่นแหละตามที่ถ่ายไว้นะฮะแต่นั่นแหละ เดี๋ยวกลับแล้ว
บูร้านนี้เคยมากินปะ
หืม
ย่าง
ย่างชิวเหรอเคย
เหมือนทำร้านใหม่เลยนะ
ใช่เขาทำร้านใหม่ตอนก่อนมันไม่เป็นแบบนี้
ส่งไม่ทำ ร้านทางนี้ก็ปิดหมดเลยนะ เปิดเลย
อืม
โอ้เออ
อ้าว
เฟี้ยวไว้อันนี้ เครื่องเสียงแน่นว่ะ เครื่องเสียงแน่นนะอันเนี้ยนะ
น่าจะคนในบาฮามาสอะ เออนี่ค่ะสาดกันไปทั้งถังนี้ไม่ได้ ถังเดี๋ยวกระป๋องหลุดมือ ในแก้วอะเคยนะโบ
หืม
นั่งนั่งกันไปไทยกระบะช่วงสงกรานต์อะตอนสมัยก่อนเด็กๆแล้วก็มีคนอะเอากระป๋องแบบเนี้ยสาดเสร็จแล้วเขาก็หลุดมือหลุดข้อหัวในแก้ว
เอ้า
กลับบ้านได้กระป๋องติดมาใบหนึง
ไม่บุเดินไปจะไปเดินไปเซเว่นเลยไม่ได้ออกมา
ทำไมกลัวเปียกเหรอ่ะไม่แถวแถวหน้าบ้านเราคงไม่มีหรอก
โอเค
แต่เราบอกเขาได้ลูกถ้าเราแบบไม่เล่นเราก็โบกมือบอกอย่างเงี้ย
โอเค
ไม่ให้ปาด แต่ถ้าเขาจะปาดแป้งอะไรหน่อยๆก็ปล่อยเขาไป
มาทั้งทางก็ ไม่เห็นคนเล่นสงกรานต์เลยนะฮะแต่ว่าเพิ่งเห็นนั่นแหละ
วันนี้นครถมเล่น
อืม
ถ้าเราอยู่อ่ะเราคงออกไปไหนไม่ได้รถน่าจะติดหนักมาก
อืม ก็รถติดนะแต่เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
ตามรถไปหน่อยเฮ้ย
ตั้งอ่างกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ขาย
ขายเหรอ บูอย่าเดินมาตรงนี้นะ ไม่รอดหรอก
เดินมาตรงนี้ไงกระโดด
เดินมา
ต่อให้บอกไม่เลี่ยงต้องโดนสักจุดหนึ่งอะนะเนี่ยแล้วสาวๆด้วยนะบูเอ้ย
แต่สงกรานต์เราต้องทำใจนะลูกถ้าเราโดนอ่ะ
เออไม่ได้ว่าหรอก
ไปว่าอย่าไปเหวี่ยงอะไร เล่นเลยค่ะยิ้มยิ้มไป
ร้านน้ำนี่เปิดด้วยเหรอ ร้านน้ำนี่เปิดด้วย
พวกร้านน้ำออกขายได้แล้วลูก
เนี่ยไอ้เนี่ยร้านที่บูเดินมากินเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
อืม
จะเอากวาดน้ำกันด้วยนะ
อ้าวเขาเปิดร้านใหม่แล้วเหรอตรงนี้
รู้ที่ขายแบรนด์เนมคืออะไรก็ไม่รู้แต่ตรงนี้ขายโรตี
ฮึ
รถติดเอาตรงนี้แหละ
แต่ตรงนี้ก็เปียกนะถนนนะ
ย่านเราจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะมั้ง
ถนนใหญ่เขาไม่ให้เล่นหรอมั้ง
ไม่มีคนเล่นหรอกแต่ว่าที่มันเปียกอย่างนี้เพราะว่ารถมันมีน้ำมาด้วยลูกมันขับมันก็
ใช่ใช่
ใช่
โอเคถึงละ
ไปเซเว่นปลอดภัย678มึงถูกหวยเปล่า
มันต้องซื้อสามตัว
เลขหน้านะ
นี่ตรงนี้ก็มี ขายของที่บนเขาเล่นน้ำมีหมวกมีนักมีอะไรพวกนี้เยอะนะฮะ
ของเล่นน้ำ
เออ มีแป้งขายแล้วไปแล้ว
ใครก็แวะซื้อของแล้วก็ไปเล่นป่ะ
<laughs> ใช่
แสดงว่าเขายังเล่นยังไม่เลิกกันนะ
เล่นเล่นกันยังมืดเลยบอกว่าใช่ไหม เออ
อยากไปเล่นหรอก
ไม่อ่ะ เพราะว่าแถวนู้นตรงนู้นแบบพวกบาร์พวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม นี่ก็ กลับมาอยู่ที่ตรงหน้ามอเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ก็คงจะกลับมาเลยนะฮะผมจะไม่กลับไปกลับมาอีกแล้วนะฮะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว พอเดี๋ยวนี่ก็เดี๋ยวผมกำลังจะไปเซเว่นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเข้าก็น่าจะเข้าร้านเลยผมไม่น่าจะไปแจมพวกที่เล่นน้ำอยู่ตรงนู้นหรอกนะฮะ ไม่อยากจะเปียกเท่าไหร่เลยเอาจริงๆนะเนี่ยโอ้โหดูกันเต็มเลยนะฮะ แบบนั่งกระบะมานั่งรถมานี่เขาไม่ให้สาดตรงนี้น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นถนนหลวงมั้งถนนหลวงแล้วมันอยู่ตรงหน้ามอด้วยคงจะไม่ดีนะฮะถ้าเกิดสาดแต่ ถ้าเกิดผมเดินไปตรงนู้นเนี่ยถึงจะบอกเขาว่าไม่ต้องสาดผมมันไม่รอดอยู่แล้วมันก็ไม่รอดนะจริงๆกะจะถือร่มไปให้มันคำๆนั่นเองแต่เดี๋ยวแม่งเปียกไงอยากจะถ่ายอยู่แล้วแต่ว่าโทรศัพท์ไม่น่าจะกันน้ำเท่าไหร่นะฮะก็เลยไม่ไปดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวก็กลับเข้าร้านแล้วนั่งดูอะไรนั่งดูพวกคนขับรถเล่นจากหน้าต่างก็ได้ฮะเพราะว่ามันเห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะย้ายคอมไปห้องตรงข้ามนะฮะเพราะว่า เหมือนไปให้มันเหมือนตอนก่อนเพราะว่าเน็ตห้องตรงข้ามมันแรงกว่าแล้วก็ อะไรอะ แล้วก็แบบช่วงนี้แบบลูกค้าไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ไงเพราะมันปิดเทอมแล้วนะฮะก็ ไปนั่งได้นะฮะ <laughs> ไม่ต้องยกคอมยกเข้าออกไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีลูกค้าขึ้นมาเพราะมันไม่มีนะฮะ <laughs> โต๊ะก็ไม่เห็นจะจัดเลยแสดงว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคงไม่มีใครขึ้นไปใช้หรอก <laughs> ตอนปิดเทอมอ่ะเอาจริงนะร้านหน้ามอพวกนี้เวลาเปิดเทอมลูกค้าเยอะแต่เวลาปิดเทอมไม่มีใครเลยนะฮะเพราะมันเป็นเพราะนักศึกษาเขาไม่อยู่กันนะฮะเขาจะอยู่กันทำไมเราปิดเทอมเขาก็กลับบ้านสิ เมื่อกี้เดินสวนกับแม่คุณโจนะเขาไปเซเว่นเหมือนกัน แล้วเขาล็อกร้านมานะฮะผมเมื่อกี้ผมบอกแม่ไปว่าผมมีกุญแจแล้วแต่พอผมเดินมาผมนึกได้นะว่าตอนผมเปิดห้องผมข้างบนเมื่อกี้ผมไปปลดล็อกห้องผมข้างบนเมื่อกี้ผมเสียบกุญแจค้างไว้ข้างบนนะฮะตอนนี้ก็เลยเข้าไม่ได้นะฮะก็เลยเดี๋ยวรอแม่ลุงโจมาก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศริมถนนไปก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหพระอาทิตย์เริ่มสีส้ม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 แล้วนะฮะจะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วแหละ ก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เมื่อกี้ตอนเดินมาเห็น รถขับผ่านเยอะแยะเลยก็นึกสงสัยติดไฟแดงอยู่มั้งแต่ นี่ก็มีพวก คนเล่นสงกรานต์กันเยอะอยู่นะฮะจริงผมนึกว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะปีนี้แต่เขาคงจะแบบเปิดให้เล่นแค่เป็นโซนๆมั้งเพราะว่าไม่งั้นผมก็ว่าน่าจะมีแบบคนแบบคนที่ ตั้งถังไว้ข้างถนนแล้วก็สาดใส่รถเยอะอยู่นะฮะเพราะว่าสมัยก่อนอะตอนก่อนช่วงโควิดอะโอ้ยมีเต็มเลยนะฮะแต่นี่พอมีโควิดมาเขาก็คง ตั้งกฎให้มันเยอะกว่าเดิมมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นผมว่าผมไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาตั้งแต่สงกรานต์ปี 2019 แล้วมั้ง 2020 2021 เขาก็ไม่ได้ให้เล่นไงเพราะโควิดมันชิบหายวายวอดนะฮะตอนนั้นส่วน2022 ก็ 2022 ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาเปิดให้เล่นเยอะเปล่าแต่ผมจำได้เนี่ยว่าปีที่แล้วผมออกตอนช่วงสงกรานต์นะผมออกไปอะไรนะ ช่วงสงกรานต์ผมออกไป ตอนช่วงสงกรานต์ผมออกไปไอ้นี่นะไปวัดไอ้สักวัดนึงแหละตอนนั้นผมเพิ่งจะหายจากโควิดจำได้ แต่เราก็ไม่เห็นคนสาดน้ำจากข้างๆอะไรแบบนี้เลยเขาน่าจะ ให้เป็นแค่โซนๆมั้งหรือไม่ก็แบบปีแล้วเขาก็อาจจะยังไม่ให้นะฮะเพราะว่าโควิดมันก็ยังอยู่แหละ2022ตอนประมาณต้นปีแต่ว่ามันก็เริ่มลดแล้วนะตอนนั้นนะก็คงจะ เปิดให้นั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้ <laughs> เขาจะไปซื้ออะไรกันนานนักหนาวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูเข้าร้านไม่ได้เว้ย <laughs> ต้องรอก่อนนะ นี่ก็ซื้อเหมือนเดิมนะฮะลิปตันขวด35 บาทนะฮะเพราะว่าเพื่อความสดชื่นนะฮะต้องขวดใหญ่ที่เราผมว่าลิปตันขวด35อร่อยกว่าลิปตันขวด ขวดอื่นๆนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ผมรู้สึกว่ารสชาติมันดีกว่า <laughs> มันอาจจะผมอาจจะคิดเองก็ได้แต่ว่าปริมาณถ้าเยอะๆมันอาจจะทำให้รสชาติอร่อยกว่าก็ได้ หน้าไฟแดงน่าจะเปิดแล้วนี่ก็แบบมีคนเดินอะไรเมื่อกี้ผมเดินกลับจากเซเว่นผมเกือบโดน <laughs> คนใจรถกระบะฉีดปืนฉีดน้ำใส่แล้วแม่งน่าจะเป็นเด็กนะฮะ <laughs> หันมาเฉยๆเลยผมใส่ชุด ชุดสงกรานต์ไงเขาคงนึกว่าผมเล่นมั้งแต่ไม่เป็นไร แต่ฉีดเกือบจะโดนผมแล้วแต่ไม่โดนนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าโดนก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะได้เย็นๆนิดนึง <laughs> เพราะยังไงอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้ว ไม่จะมาสักทีว่าเฮ้ย กูไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะ <laughs> แต่นี่แหละฮะก็ เป็นบรรยากาศวันสงกรานต์ที่ไม่ใช่สงกรานต์แล้วจริงวันที่16นี่สงกรานต์มันจบแล้วนะ <laughs> แต่วันนี้คือเป็นวันที่เขาเปิดให้เล่นนะฮะเขาก็เลยเพิ่งมาเล่นกันนะฮะวันสงกรานต์เลทนะฮะอะไรวะ บรรยากาศก็ดีนะฮะจริงๆ <laughs> จริงๆก็หวังจริงๆก็อยากจะให้แบบแม่ไม่กลับไปนะเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้แบบผมอยู่ที่นี่ทั้งวันผมก็อาจจะไปเล่นกับเขาได้จริงๆ ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้ปีหน้าก็ได้ เพราะโควิดมันก็คงไม่กลับมาอีกแล้วล่ะนะ มันยังมีอยู่แหละแต่มันก็คงไม่กลับมารุนแรงเหมือนคราวก่อนแล้วนะฮะ ก็ปีหน้าก็คงจะมีสงกรานต์แบบปกติแล้ว ไอ้เหี้ยปีหน้ากูจะติดทหารอยู่ป่าวะไอ้เหี้ย <laughs> เพิ่งจะนึกได้นี่หว่าเอ้ยหวังว่าจะไม่ติดทหารนะกูจะได้มาเล่นสงกรานต์ ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาคอมกลับมาตั้งตรงที่เดิมนะฮะ ที่ที่เคยอยู่ในตอนก่อนนะฮะ <laughs> เป็นที่ที่สมควรที่มันจะอยู่แล้ว เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันจะเร็วนะฮะตรงนี้ <laughs> ก็อ๋อแล้วก็นี่นะฮะได้เก้าอี้ตัวเดิมที่ใช้ตอนสมัยก่อนที่มันพังไปนะฮะ นั่นแหละได้เก้าอี้ตัวนี้กลับมาแล้วนะฮะ เอามาจากบ้านยายนะ เพราะว่าผมเห็นมันตั้งอยู่บ้านยายแล้วยายเขาซ่อมแล้วก็เลยเอากลับมาด้วยนะฮะ <laughs> เพราะมันใช้ได้แล้วก็นั่นแหละก็เก้าอี้ตัวเดิมที่เดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะฮะหน้าต่างเปิดเหมือนเดิมนะฮะโอเคเลยนะฮะก็อยู่ตรงนี้แหละก็นี่ก็จะเห็นวิว <laughs> เห็นวิวร้านขายหมวกจากตรงนั้นนะฮะแล้วก็แบบมีรถอะไรตรงนั้นผมไม่ได้มานั่งตรงนี้นานแล้วแต่ผมก็เปิดคลิปที่ห้องนี้แล้วนะที่วิดีโอแรกที่ผมถ่ายอะส่วนใหญ่มันก็อยู่ในห้องนี้แหละนะเพราะว่าคอมผมมันอยู่ตรงนี้นะฮะก็กลับมาแล้วนะฮะ <laughs> นี่ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วนะฮะก็ นั่งเล่นคอมนั่งเล่นอะไรไปก็นั่นแหละกลับมาแล้วก็นั่งเล่นไปนะฮะไม่ได้ไปไหนต่อแล้วก็กินทุกอย่างไปแล้วนะฮะลิปตันที่ซื้อมากินไปแล้วไอ้พีจอยรสฮอกไกโดนมฮอกไกโดก็กินไปแล้วนะฮะไม่เคยกินรสนี้อร่อยดีกินไปแล้วเดี๋ยวซื้ออีกถ้าเกิดกินอีกนะฮะจริงๆช่วงนี้ผมกินพีจอยเยอะไงแต่ส่วนใหญ่ซื้อแต่ช็อกโกแลตนะฮะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ผมซื้อพีจอยมารู้สึกมันอากาศมันน่าจะร้อนมั้งแล้วแบบผมกินไปแล้วไส้มันเร็วๆนะผมว่ามันอร่อยแต่เวลาไส้มันเร็วๆแต่ว่าเพราะหลังๆนี้มาซื้อมาแล้วไส้มันไม่ค่อยเหลวแล้วไส้มันไม่เหลว <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนรสดูนะฮะก็นั่นแหละได้กินละ ก็นี่เดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้วนะฮะนี่ก็ดึกแล้วนี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อะไรแต่ว่าเดี๋ยว ปิดคอมแล้วก็เดี๋ยวก็นอนแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะนอกจาก นั่งอยู่บ้านยายแล้วก็นั่งรถกลับมาแล้วก็แบบดูคนเล่นสงกรานต์นะฮะนอกจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็ยกคอมมาที่นี่แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวก็นั่งเล่นคอมที่นี่ไปยันเปิดเทอมทีแหละเปิดเทอมอีกทีนึงผมก็ไม่ต้องเข้าไปเรียนแล้วนะฮะแต่ว่า ลูกค้าก็จะกลับมาเยอะเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดเปิดเทอมปุ๊บนักศึกษาก็จะกลับมาพวกนักศึกษาปีหนึ่งที่เขาก็มาใหม่แล้วก็จะมาทดลองกินอาหารกันนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็จะเยอะเยอะจนขึ้นมาถึงนี่นะฮะแล้วก็ เทอมหน้ายังไงมันก็ไม่น่าจะมีออนไลน์แล้วมันคงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าโควิดคงจะหมดแล้วนะป่านนั้นนะอีก3 เดือนนะฮะ ม.ศิลปากรปกติเทอมหนึ่งเปิดเดือนกรกฎาคมนั่นแหละ ถ้าเกิด ไม่มีออนไลน์คงจะลูกค้าเยอะไปตลอดนะแบบตลอดทั้งเทอมแต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็ลูกค้าน้อยไปนิดนึงนะฮะก็ต้องอยู่ให้รอดไปนะฮะแต่อยู่รอดโควิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็นี่ก็อยู่ได้แล้วนะ ไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกนะก็ นี่เดี๋ยวผมไปนอนละถ้าไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ